ร้านนี้สับไก่ให้อย่างใหญ่ไก่ที่ร้านเขาไม่ตบให้มันแบนด้วย
แล้ว
ให้จริงเด้
เนื้อไก่ของเขาชุ่มฉ่ำไม่เละ
ตัวนี้เนื้อตุ๋นไหหลำ
น่ากินว่ะ
เราก็มาอยู่กันที่ร้านข้าวมันไก่เจ๊ยีอีกหนึ่งร้านที่อร่อยจริงไม่ผิดหวัง
อีก
ร้านเขาจะตั้งอยู่ตรงข้ามโรงเรียนวัดสะเกตพูดง่ายๆว่าตรงข้ามวัดภูเขาทอง
เออ
ดูสิคุณป้าอารมณ์ดีจริงๆที่นี่บริการดีมากไก่เขาชิ้นใหญ่ๆชุ่มฉ่ำนี่เป็นเมนูของทางร้านเขาให้เราเลือกตั้งหลายอย่างเขาใส่ไก่ใส่ข้าวให้ตั้งเยอะตรงๆเลยนะครับ
พนักงาน ไก่ ส่วนตัว เขา เขา เอา
มึงเอาไปถมทำไมเนี่ย
ผัดข้าวได้ยังหอมมากเนื้อตุ๋นของเขาก็หอมเครื่องเทศบอก
บอก
หน้ามึงฟินอีกแก
เลยว่าน่ากินจริงๆดูไก่ของเขาสับมาชิ้นเบ้อเร่อฉ่ำน่ากินมากไปไปไม่รอช้ามาลองดู
เออใหญ่จริงว่ะ
โอ้โห เอาตรงๆเลยว่าเนื้ออย่างแน่น ชุ่มฉ่ำและไม่เละด้วย น้ำจิ้มจะมีความเปรี้ยวหวานเค็มรสชาติกำลังดีบอกเลยว่าถึงพริกถึงขิง
มึงกินอะไรก็น่าอร่อยแก
พอกินคู่กันกับไก่แล้วเข้ากันดี มาต่อกันที่น้ำซุป หยิบขึ้นมาก็หอมแล้วจวกเข้าไปคำแรก
มึงเป่าทำไมเนี่ย โอ้ยแม่งร้อนว่ะ
บอกเลยว่าน้ำซุปของเขาก็อร่อย น้ำจิ้มไม่พอสามารถเติมได้
พริกขิงแตง
เติมเองได้ตามสบาย ส่วนอันนี้เราสั่งเนื้อตุ๋นไหหลำชิ้นใหญ่ๆเด้งๆ
หอม
เครื่องเทศมาก พูดได้คำเดียวว่าน่ากินว่ะ เนื้อจะมีความนุ่ม หอมหวาน เปื่อยกำลังกิน พอจิ้มกับน้ำจิ้มเข้ากันดีนักแล
เล่นซะกูหิวเลย
อีก
หนึ่งเมนูห้ามพลาดเลย เป็นอีกหนึ่งร้านที่ต้องมาลองผ่านมาใช่ไหมภูเขาทองต้องมาลองกิน
ถ้าผ่าน
กินไม่เผื่อกูเลย
หมดเกลี้ยงไปแล้วนะ กดติดตามด้วยล่ะ